นะครับ จี เอฟ บี เท่ากับยี่สิบแปดนี่ก็มาใส่แล้วนะ จี เอฟ บี ไม่คุยแล้วครับ จี บี เอฟ นะครับ เท่ากับสามหกนี่นะครับใส่แล้วนะครับ เขาอยากได้ขนาดของมุมนี้ครับ ซี เอช จี นะครับ ซี เอช จี เด็กๆเด็กๆครับ มองความสัมพันธ์นะ มุมนี้กับมุมนี้สัมพันธ์กันยังไง มุมแย้งครับ มุมแย้งภายในครับ นี่เนาะเนี่ยสองเส้นนี้เส้นขนานใช่ไหมครับ โดนเส้นนี้ตัดผ่านใช่ป่ะ นี่ตัวท่ออ่านึกภาพนี่ตัวท่อ เนี่ยอยู่ในท่อด้วยกันทั้งคู่เลยเนาะอ่างั้นตรงเนี้ยสองมุมเนี้ยเป็นมุมแย้งภายในนะ ต้องโตเท่ากันเนาะโอเคครับงั้นตรงนี้เป็น step หนึ่งครับนะตอนแรกเราไม่รู้ว่าตรงนี้โตเท่าไหร่เราก็ให้เป็น x องศาไปก่อนเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น x ไปด้วยเนาะนะ step หนึ่งครับเป็นมุมแย้งภายนอกก่อนนะครับเออขอโทษมุมแย้งภายในนะครับ มุมแย้งภายในนะครับสองมุมนี้นะเอาละครับ step ที่สองครับ เจ้ามุมนี้นะ x เจ้ามุมนี้สามหกเจ้ามุมนี้ยี่แปดเนี่ยก็ดูสามเหลี่ยมนี้เลยครับ ผลรวมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมต้องได้ร้อยแปดสิบเออมันก็จะได้สมการว่า x บวกยี่แปดบวกสามหกเท่ากับร้อยแปดสิบนะครับ x บวกหกสิบสี่เท่ากับร้อยแปดสิบ x จึงเป็น เออร้อยสิบหกซึ่ง x เนี่ยมันก็คือขนาดของมุม G เออขอโทษ C G เอ่อ C H G นะเนี่ย C H G นะครับ เออ จะโตเท่ากับ x เท่ากับร้อยสิบหกไปด้วยนะครับร้อยสิบหกใช่แล้ว งงงสับสนตรงไหนไหมอ่า